โอมชานติ วันนี้วันที่ 18 เดือนพฤษภาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน จงมาเป็นคนรักที่แท้จริงและก็จดจำพ่อผู้เป็นที่รัก แล้วชีวิตของลูกนั้นก็จะเพิ่มขึ้น โดยการมีโยคะและการ ศึกษาเล่าเรียนนี้เท่านั้นที่ลูกจะสามารถรับสถานะที่สูงได้ คำถามของเมอรีในวันนี้การช่วยเหลืออะไรที่พ่อขอลูกๆเพื่อที่จะทำบาลัดให้เป็นสวรรค์ การช่วยเหลืออะไรที่พ่อขอลูกๆเพื่อที่จะทำบาลัดให้เป็นสวรรค์ คำตอบลูกๆพ่อต้องการการช่วยเหลือในความบริสุทธิ์ของลูก สัญญาว่าลูกนั้นจะเตะตัณหาราคะออกไป และแน่นอนจะกลับมาบริสุทธิ์ให้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่แล้วก็พูดบาบาที่แสนหวานฉันพร้อมที่จะช่วยท่านแล้วฉันจะกลับมาบริสุทธิ์และแน่นอนจะทำบาลัดให้บริสุทธิ์ ฉันแน่นอนจะทำตามการสอนของท่านฉันจะไม่แสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆบาบามันเป็นความมหัศจรรย์ของท่านฉันจะไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่าฉันนั้นจะมาเป็นนายของโลก ดูซิว่า ท่านนั้นกำลังทำฉันให้เป็นอะไรจากอะไรที่ฉันเคยเป็น นี่แหละเราควรจะมีการสนทนาจาก หัวใจถึงหัวใจอยู่กับบาบา สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงมาเป็นคนรักที่แท้จริงติดต่อสติปัญญาของลูกในโยคะอยู่กับผู้เป็นที่รักผู้เดียว จงมาเป็นคนรักที่แท้จริงติดต่อสติปัญญาของลูกในโยคะอยู่กับผู้เป็นที่รักผู้เดียวจงใส่ใจ เพื่อที่สติปัญญาของลูกจะไม่เล่ร่อนไปที่นั่นที่นี่จุดที่สองให้จดจำพ่อตลอดเวลาในขณะที่รักษาการบรรลุผลไว้ได้ข้างหน้าลูกแน่นอนจงกลับมาบริสุทธิ์ให้ทำธุรกิจในการทำบาลัดให้เป็นสวรรค์ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างไร้ความกลัวและชนะตลอดเวลาและหาการแก้ไขในทุกๆปัญหาโดยการมาเป็นมหาวีระ ซ้ำขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างไร้ความกลัวตลอดเวลาและก็ชนะและ หาการแก้ไขในทุกปัญหาโดยการมาเป็นมหาวีระ ผู้ที่เป็นมหาวีระไม่เคยมีข้ออ้างเช่น เหตุการณ์นั้นเป็นอย่างนี้ ปัญหาเป็นอย่างนั้น นี่แหละทำไมพวกเขาจึงได้รับการพ่ายแพ้ มันเป็นหน้าที่ของปัญหาที่จะมาและเป็นหน้าที่ของลูกมหาวีระที่จะหาการแก้ไขต่อปัญหาไม่ใช่ได้รับการพ่ายแพ้ มหาวีระคือคนผู้ที่ไร้ความกลัวตลอดเวลาและก็มาเป็นผู้ชนะ อย่าได้มาเป็นผู้ที่อ่อนแอในเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆจิตใจของมหาวีระหรือดวงวิญญาณมหาวีระที่ชนะนั้นจะอยู่อย่างมีความสุขในทุกๆย่างก้าว พวกเขานั้นจะไม่เคยเศร้าสร้อยคลื่นแห่งความทุกข์ก็ไม่สามารถมาหาเขาได้แม้ในความฝันของเขา คติพจน์ในวันนี้ให้มีความรู้สึกที่ให้คุณประโยชน์ต่อทุกๆคน คุณสมบัติเหล่านี้นั้นเป็นของดวงญาณญาณีและก็โยคีให้มีความรู้สึกที่ให้คุณประโยชน์ต่อทุกคนอยู่เสมอนี่คือคุณสมบัติของดวงญาณญาณีและก็ดวงญาณโยคีอัจฉะโอมชานติ